เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านทั้งคืน จนดึกดื่นกลับมาตอนเช้าต้องข่มขืน น้ำตาไหลที่วงทีวีแม่งยกไปแม่งยกไปเอาหมดเลยข้าวของเครื่องใช้แม่งก็เอาแม่งก็ ไอ้สันดานจึงเดินวนและวนเวียนจนสับสนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยเดินขึ้นไปข้างบนขึ้นไปเปิดตู้เซฟเอาเงินก็ยังไม่ให้เราก็ลองมานับดูมันก็อยู่ครบฉันจึงตัดสินใจเปิดใต้ที่นอนเพราะฉันมีมังกรที่จะซ่อนไว้พอฉันเปิดแล้วฉันต้องตกใจฉันซ่อนมันไว้ใต้ที่นอนมันเอาบองกัญชาฉันไปอุตส่าห์เอาไว้ใต้ที่นอนจิตใจมึงทำด้วยอะไรขนาดเอาไว้ใต้ที่นอนทำไมไม่ซื้อเอามาเอาของกูไปทำไมอุตส่าห์เอาไว้ใต้ที่นอนมึงเสือกมาเอาของกูไป